สงกรานต์ว่าไงชาวเน็ตเชียร์ ถ้ามีลูกอีกคนอยากให้ได้เป็นผู้ชาย อบอุ่นชื่นมื่นสุดๆสำหรับครอบครัวเตชะณรงค์ เมื่อวานที่ผ่านมา 15 พฤศจิกายน 2564 เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพ่อไพวงษ์ เตชะณรงค์ ซึ่งลูกๆหลานๆต่างมาอวยพรกันสุดอบอุ่น เช่นสองลูกชายอย่างสงกรานต์และภูผา ก็พาหวานใจอย่างสาวแมทภีรนีย์และมิ้นท์ชาลิดามาร่วมอวยพรวันเกิดด้วย ซึ่งหนุ่มสงกรานต์โพสต์ภาพสุดอบอุ่น ลงในอินสตาแกรมและในใต้โพสต์ของสงกรานต์ก็ได้มีชาวเน็ตและแฟนคลับ เข้าไปร่วมอวยพรวันเกิดให้กับคุณพ่อไพวงษ์จำนวนมาก อย่างไรก็ตาม ชาวเน็ตคนหนึ่งได้เข้ามาเชียร์ลุ้นให้ทางด้านของสงกรานต์มีลูกอีกหนึ่งคน ครั้งนี้อยากให้เป็นผู้ชาย เพราะจะได้ออกมาลุยๆเหมือนคุณพ่อ งานนี้ก็คงต้องมารอลุ้นข่าวกันแล้วล่ะค่ะ ว่ามีเสียงเชียร์มากขนาดนี้สงกรานต์และแมทจะใจอ่อนออกมาประกาศข่าวดีหรือไม่ เพราะในช่วงนี้ก็มีคนในวงการบันเทิงหลายคน ที่ออกมาสละโสดและประกาศแต่งงานกันอยู่หลายคู่เหมือนกัน